สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องมังกรเก้าหางกันแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนหา vergil นะครับ Updateใหม่นะแบบ rerun ไง rerun vergil ไงที่มันเป็นของ limited อะครับ ก็ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมังกรเก้าหางด้วยนะครับ มา วิธีแรกนะครับ ให้เรา มาหา ของจากบอสก่อนนะ ซึ่งมีบอสใหม่เข้ามานะบอส vergil นี่เอง ให้เราไปที่เกาะเสกบอสเลยนะ นี่ไปเลย ไปที่เกาะเสกบอสกันเลยครับ นี่นะเกาะที่อยู่ ใกล้ๆเกาะแรกนี่ครับ เป็นนี่นะ นะครับพอเรามาถึงแล้วนะก็ให้เรา กดมาที่บอสเลยแล้วก็เสก นี่มันจะเป็นบอส vergil นะซึ่ง limited event ด้วย บอสก็จะเกิดประมาณนี้เลยเราก็จะตีมันเลยนะ มาผมตีให้ดูสักตัวก็แล้วกัน ถ้าไม่เกลือนะ ลดเสียงแบบ เสียงดัง ไม่น่าดังหรอก โหดังดังดัง ปิดปิด นิดนึง แล้วก็ตีไปเลยนะโอ้ตีแรงครับระวังนะครับบอสตีแรงนะ อุ้ยกระตุกด้วยวะ ก็นี่นะครับถ้าใครมีดาบสองยีวูจะง่ายหน่อยนะแล้วก็ตีไปเลย ถ้าไม่ drop แล้วก็เกลือนะครับถ้ามันไม่ drop อะไรแล้วก็เกลือใช่ ให้เราหาของสองอย่างจากบอสนะครับก็จะมี ยามาโตะซอสนะครับมันจะเขียนว่ายามาโตะซอสนี่นะนี่ยามาโตะซอสอันนี้เลยที่ผมวงอยู่ ยามาโตะซอสแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ มูฟวีแชร์สักอย่างนี้ครับถ้าผมอ่านไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ มันเขียนว่าแชร์นี่ครับ โอเค พอเรามีทั้งสองอย่างแล้วนะครับก็ให้เราไปหาฉายานะครับ ฉายามันจะเขียนว่า the อะไรสักอย่าง the omega เนี่ยใช่นี่เลย นี่ ใช้ไปนะครับมันจะขึ้นตรงนี้นะว่า the อะไรสักอย่างซึ่งวิธีหาก็ ให้เราไปที่เกาะ ฟอร์ดนะครับเกาะฟอร์ดอะไรสักอย่างนี่ให้เราไปที่เกาะแรกก่อนนะ มาเกาะแรก แล้วให้เราอยู่เกาะแรกนะครับก็ให้เรา มาหน้าเกาะแล้วก็หันขวานะครับก็จะมีเกาะอยู่นี่นะครับนี่ไปเลย นี่ให้เรามาเกาะนี้นะ โอเคหลังจากเรามาถึงแล้วนะก็ให้เรามา ทำการสุ่มเลยนะครับสุ่มตรงนี้นะ สุ่มไปก็จะมีโอกาส drop นี่นะครับระดับสีชมพูนะนี่อันนี้ โอกาส 0.5% ไปต่อไป แล้วก็เรามีฉายาครบแล้วก็ให้เราไปกันที่เกาะ dungeon เลยนะครับ ซึ่งเกาะ dungeon ไปทางไหนนะครับก็ให้เราไปที่เกาะหิมะตรงนี้เลยนะ มาหลังจากเรามาเกาะหิมะแล้วครับ ก็ให้เรามาที่หลังเกาะเลยนะ ก็ที่มิรุ มิรุกับตาเหี่ยวอยู่ ริมิรุดิ ริมิรุ ริมูรุ เออ จากนั้นให้เรามาหลังเกาะแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ มันจะมีเกาะเล็กๆอยู่นะ ถัดจากเกาะนี้ก็เกาะนี้นะครับ นี่เกาะนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะ ก็ให้เรามาที่ NPC ตัวนี้เลยนะครับ นี่ที่อยู่ข้างเกาะนะ นี่ มันบอกว่าให้เราเงิน 10,000 เจม แล้วก็ยามาโตะซอส แล้วก็หนึ่งมูวี่แชร์ แล้วก็โอเมก้านี่ แล้วให้เรากดทำไปเลยนะ เราก็จะได้ vergil มาแบบสุดเท่ โอ้โห โคตรเท่ โคตรจ๊าบ ไปรีวิวกัน มานะครับ มาดูนะครับว่าดาบ vergil เป็นยังไงนะครับ นี่ สไตล์การถือนะครับ ก็จะเป็นแบบเอาดาบเหน็บไว้ไหล่นะ โคตรเท่เลยว่ะ มาดูการฟันครับ เป็นการฟันแบบหนึ่ง สอง สาม ถอยหลังมาแล้วก็ฟันรัวๆ เฮ้ย กดตีธรรมดาก็เท่นะ หนึ่ง สอง สาม กดถอยมาฟันรัวๆ หนึ่ง สอง สาม ถอยออกมาฟันรัวๆ เฮ้ย ได้นะเนี่ย ดีเลยครับ ดี ดีจัดนะ มาดู skill แรกกันนะ เดี๋ยวไปเกาะแรกก่อนแป๊บนึง มาดูนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะ เปิดเสียงนิดนึงให้ได้อรรถรส skill Z เฮ้ย อะไรอะ ฮะ เดี๋ยว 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 อะไรวะ แป๊บนึงนะครับ อะไรวะตะกี้นี้ อ๋อ เหมือนจะเป็นการถอยหลังมาแล้วก็ฟันไปหนึ่งฉับนะ ถอยหลังมาแล้วฟัน ฟึบ ซึ่ง cooldown โคตรเร็วครับ ดูดิ เฮ้ย cooldown โคตรเร็วเกินไปนะบางทีอะ แล้วก็ damage แรงๆนะครับ damage อย่างแรงอะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยว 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 damage เท่าไหร่วะ damage skill แรกอยู่ที่ 90,000 เฮ้ย ไม่ใช่ คือ 90,000 สอง ใส่เผารีมาดูดิ อู้ damage 300,000 เลยนะ cooldown เร็วด้วย skill X นะครับ อุ้ย เป็นการฟันนะครับ ฟันรัวๆนะ ซึ่งโคตรเท่เลยว่ะ ดู skill X นะครับ นี่เป็นการฟันรัวๆเลย โอ้โห แม่งโคตรเท่ ไม่เคยเจออะไรเท่มาก่อน skill C อ๋อ มันจะเป็นการเอาไฟสีฟ้ามาแล้วก็ฟันนะครับ เฮ้ย อลังการงานสร้างว่ะ skill X ครับ skill X จะประมาณนี้ skill Z ก็ใช้ลองมาฟัน skill C ก็ปล่อยแสงสีฟ้าแล้วก็ปิ้ว แล้วก็ skill V นะครับ เฮ้ย ยังไง เฮ้ย เป็นการใช้ภาพ slow motion แล้วก็ฟันนะครับ อุ้ย เท่ว่ะ โห ก็ใช้ได้ครับ ดาบนี้ก็ไปหากันได้นะ ซึ่งอีเวนต์น่ะอยู่นานอยู่นะ มา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมังกรก็ด้วยนะครับ ช่องมังกรก็ด้วยนะ ก็ Dragon9tail นะครับ ก็ไปนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย